สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้กะ นำเสนอนะครับ นำเสนอ เจ้า Hino FC สอง ดับเบิลยู นะครับ ซุปเปอร์เสี่ยนะครับ เก็บงานเรียบร้อย นะครับ พร้อมเอาไปใส่ไปสอยนะครับถ่ายคลิปให้ พี่น้องรับชมเบิ้งนะครับ ชมเล่นชม กันไปนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับหัวนะครับ หัวนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ผมยกเปลี่ยนใหม่นะครับ เนื่องด้วยหัวเดิมมันผุนะครับแล้วก็อุปกรณ์บ่ครบนะครับ ถ้า พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามอยู่ก็สิเห็นตั้งแต่เอามานะครับรถคันนี้ รถคันนี้ นี่เฮ็ด เดียวกะ สวยงามนะครับสวยงาม ขากระจกกะ จากที่มันเป็นเพเวนะครับเขาก็เฮ็ดเป็นขายึด นะครับมันสีบ่ซันแต่ขางนี้มันเป็นหัวนอกมาแบบนี้นะครับ เขาก็แต่งใส่ นะครับ ก็สิ มีแต่ชุดแต่งทำนี้นะครับ แก้มเลดใส่ให้นะครับ กันชนหนานะครับ กันชนนอกนี่ สิมีน็อตอยู่โผล่ออกมานะครับนี่ดีนะครับงาม สำหรับท่านใดหารถ ใส่งานนะครับ อันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นบาทนะครับสามแสนสองหมื่นบาทนะครับ ต่อรองนะครับต่อรองได้ สามแสนนะครับนี่ สามแสนถ้วนๆนะครับ มาเบิง ยางหนานี่บิดต้นนะครับบิดต้นยาง ดีเลยนะครับข้างหน้านี่ยางดอกเต็มนะครับ ข้างหน้าหลัง F นะครับ F F แต่โรงงานเลยนะครับตัวนี้มันเป็น เอฟ ซี สอง ดับเบิลยู นะครับ นี่แผงประตูเดิมนะครับแผงนอก แผงนอก เขาก็ใช้แต่มือหมุนกับมือเปิดในมือเปิดนอกนะครับ การเก็บงานกะ เบาะ เห็นไหมนะครับเห็นไหม นี่กะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยกะ ติดตั้งเป็นพวงมาลัย power นะครับชุดกระปุก เกานอกนะมา เป็นเหยียบเป็นหยังกะหาใส่ให้นะครับพื้นบ่มีผุนะครับหัวคันนี้พื้นสวยนะครับ สำหรับรถ ถังในงามนะครับ ไฟออกทุกจุดนะครับ ระบบเลื่อนไม้ก็ออกนะครับขึ้น เลื่อนไม้ขึ้นเกน้ำมันเกความร้อนขึ้นนะครับ สิบ่ขึ้นแต่วัดรอบเพราะว่า อันนี้เป็นหัวนอกนะครับสิมีวัดรอบ แต่รถไทยสิบ่มีนะครับมันก็หาสายต่อบ่ได้นะครับ นี่ หัว สำหรับหัวนะครับ ไม่ปิดกึบกับกึบกับดีนะครับ ประตู บานพับห้องกับเปลี่ยนให้ไหมนะครับบานพับ ยังบางๆนะครับกระจังหน้ายัง เปลี่ยนนะครับ เฮ็ดไรนะครับ ไปหา รับจ้างยกของมากอะเฮ็ด ลงใส่รถ นะครับ ก็เฮ็ดไป ฟังนี่นะครับ พื้นบ่ผุนะครับผมพื้นสวย หัวสวยเลยล่ะคันนี้ สภาพนะครับผม ยางหนาดีนะครับผม <coughs> เป็นรถห่างไทยนะครับห่างไทยบ้านเฮานะครับผม ปีน่าจะประมาณสามเก่าครับหันจำว่าผิดนะครับ รถคันนี้ นี่ ของอากาศนะครับเครื่องนี่แห้งกิ๊บนะครับ เครื่องเกียร์นะครับผม เกียร์กับสีมีขับ จาระบี ที่ซอออกว่าเมดนะครับผม นี่ คัสซี่ไงนะครับ เอฟ ซี นี่คัสซี่ไง ซี่นี่เป็นคืบเลยนะครับ รูปทรงมันนี่คล้ายๆกันกับพวก เค เอ็ม นะครับ เค เอ็ม กับสีคัสซี่หน่อย ถังน้ำมันนะครับผม นี่ ที่เด็ดกะ ดำนะครับดำใหญ่นะครับเป็นดำของ ที เอ็ม ซี นะครับ บอกดำนี่น่าจะหกตันนะครับ จะ เปลี่ยนสายเปลี่ยนสายให้ไหมแล้วนะครับอันนี้ยกไปตั้งว่านนะครับ มาตอนเช้าก็ดำกับบ่ลงนะครับอยู่ทาเก่านะครับผม เห็ดไปนะครับเก็บงาน นี่ก็เบรกมือเบรกมือก็ใส่สายไหมชุดเบรกมือไหมก็หลายบาทนะครับ สี่พันนะครับเห็ด <coughs> ชุดเบรกมือของเดิมมันบ่มีนะครับนี่นี่เบื้องปั๊มมันไงนะครับผม โอ้ สุดยอดนะครับ ครับ คัสซี่งามนะครับคัสซี่ดีนะครับผม อันนี้เขาพ่นไม้นะครับ พ่นให้มันงามนะครับสีเก่ามันก็ ลอกล่อนไปนะครับอันนี้ก็พ่นไม้ ยางหลังกับประมาณนี้นะครับผม ยางหลังกับ บ่เต็มร้อยนะครับผมบ่เต็มร้อย แต่ก็พอใส่ไปอยู่นะครับผม <coughs> นี่ เฟือง F เฟืองถ่าย F นะครับ F หน้าหลังนะครับ กระบะดำนี่ยาวนะครับ สี่เมตรสี่เมตรยี่สิบนะครับกว้างสองเมตรสิบนะครับ เมตรสิบ พื้นดำนะครับ ฝาข้างก็เดิมมาน้ำรถเลยนะครับเฮากับมา แค่ลอกสีเห็ดไม้นะครับ ก็เปลี่ยนชายข้างไม้นะครับ เปลี่ยนชายข้างไม้ เปลี่ยนข้านตรง นี่ไม้นะครับ ด้านข้าง ยางหลังฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับผม ที่เปิดไว้สามแสนสองนี่ว่าเป็นอย่างนี้ครับผม เพื่อเปลี่ยนยางนะครับเพื่อเปลี่ยนยาง นี่แบตเตอรี่นะครับ เพื่อเปลี่ยนยาง คันนี้นี่ ชุดคอมแอร์บ่มีนะครับชุดคอมแอร์แอร์บ่มีนะครับผม ถ้าอยากได้แอร์ก็สั่งได้นะครับราคาต้องคุยกันนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปเอากุญแจมา สตาร์ทให้พี่น้องเบิ้งนะครับเอาอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ แสนสามหมื่นห้าพันนะครับนี่ พี่น้องก็โทรมาถามรายอยู่ แต่ก็ยังบ่ทันได้มีคนมาเบิ้งนะครับ รถหกล้อเล็ก เอ็น เจ อาร์ นะครับ ก็สิมีตัว เอฟ ดี ร้อยเก้าห้านะครับ ตัวนี้จดประกอบ กำลังเก็บงานนะครับนี่ กำลังไล่ ไล่เห็ดไทยนะครับเห็ดโค้งไทย ยาวอยู่เจ็ดเมตรสามครับนี่ ยาวอยู่เจ็ดเมตรสามสิบกว้างสองเมตรห้าสิบนะครับ กว้างสองเมตรห้าสิบ ใหญ่นะครับกระบะใหญ่สูงนะครับ พื้นดีอยู่นะครับผมพื้นดี พื้นดี อัดซี่นี่งามนะครับก็ นี่เห็นว่า ไม่ตรงหนาซี่คูณซี่นะครับ ไม่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม ก็สิมีผมเปลี่ยน ตรงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันผุนะครับเราได้ผุเฮาก็ถอดเปลี่ยนนะครับ ซี่นี่ยังขั้นได้ล่างเลย ทีนี้เปลี่ยนตรงอยู่นี่นะครับนี่ตัวนี้ เปลี่ยนใส่เหล็กเลยนะครับ เหล็กหนานะครับนี่เหล็กเสา หนาว่ามัน หามิลผมนะ แข็งนะครับผม แข็งแรงนะครับ นี่คันนี้ก็เริ่ม สิเก็บงานนะครับเห็ดสีไหมนะครับ สำหรับท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับ รถอยู่ที่มหาสารคาม นี่อันนี้ภาษีบ้านได้ขาดนะครับขาดสามสิบเอ็ดท่านว่านะครับสิ้นปีพอดี นะครับ เดี๋ยวสิเอาดำลงให้เบิ้งนะครับสตาร์ทเครื่อง พี่น้องฟังนะครับ แฟบนะครับ นี่มีเบรกดำน้ำ เอา สตาร์ทนะครับบานนี้ ตาติดง่ายนะครับเครื่องนิ่มๆเลย นี่ทอเขาก็ว่างมาใหม่นะครับนี่ทอ ยัด ยัดแป๊บนิดนึงนะครับเสียงกะสี <laughs> เสียงกะสีออก แน่จักหน่อยนึงนะครับ พอทอ เอาเห็ดไหมนะครับผม ทอผัก ข้ออ่อนเปลี่ยนไหมนะครับ ทอสามนิ้วนะครับ สอดแป๊บเข้าไปในทอผักหน่อยนึงนะครับ แล้วยกดำให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อ๊บ ไม่ต้องเร่งเลยนะครับนี่ เดือบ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 เลย ไงนะครับนี่บอก บอกใหญ่ ชึบ พ่วน ขึ้นได้สูงนะครับนี่ เหมาะเฮ็ดดำเกษตรก็ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิยกหวยเบิ้งเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ นิ่มๆเลยนะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยมาเครื่องมันนะครับ แหมหัวเบานะครับ นี่ ดับเบิลยู โอ ซี ดี นะครับ ตัวนี้ที่เป็นปั๊มไงนะครับ เอา นี่อุ้มลบมาใส่ไหมนะครับนี่ แหงกิ๊บนะครับเครื่อง เบิ้งอายโหลดครับผม ผมมีนะอายนะครับผม เครื่องดีแน่นอนนะครับ ครับดีแลนดีพร้อมนะครับนี่ แลนไปทอมานี่โอ้ อย่าเป็นร้อยนะครับ พอมีอายแน่นอน นิ่มไม่เลยเครื่อง อยากให้พี่น้องมาเบิ้งนะครับผม ผมไม่ดันนะครับน้ำ รถไม่มีปัญหานะครับ เครื่อง นี่ ใส่พื้นหัวเก๋งสวยนะครับผม เข้าสาดสีไหมนะครับผมสาดสีไหม ดับเบิลยู โอ นะครับ เอ้ย เอฟ ซี สอง ดับเบิลยู นะเครื่อง ดับเบิลยู โอ ซี ดี นะครับ ซี ดี วันเสียงเครื่องไอ้เสียงตัว เบิ่งควันได้เลยครับเบิ่งควันเลย ควันปลายท่อนะครับ บ่มีไหลนะครับ เอา เบรกตัวนี้ก็เป็นเบรก หมอลมซาลาเปาลมดูดนะครับ เบรกอยู่ดีนะครับผมเบรกอยู่ดี เดี๋ยวหัวลงนะครับผม ตัวนี้เป็นดึงดับอยู่นะครับผม เป็นดึงดับอยู่นะครับผม นี่ ทรงดำนะครับผม ทรงมันเป็นดำใหญ่นะครับมันเป็นเดิมเป็นรถล้านก่อสร้างนะครับ ลงเร็วอยู่ มีเบรกดำน้ำอยู่นะครับ นี่ โอ้คลิปนี้ยาวแล้วนะครับผมเอา สำหรับท่านใดสนใจเบื้องรถใดอยู่ที่มหาสารคามนะครับไปมาว่าถือโทรมานะครับ เบอร์โทรกะศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับผม